สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณครับเสื้อ ช้างอุดรครับ ผมอยากได้อยู่ พอดีจารหนึ่งเลาะอีหลีชาแนล เพิ่นเอามาฝากเพิ่นไปงานประกวดอยู่สกลมาอาทิตย์ก่อนครับขอบคุณจารหนึ่งหลายๆครับ วางช่วง อยู่นาค่ำเดือนก่อนนี่ ก็ไปอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อจารหนึ่งว่าผมอยากได้ก็เลยเอามาฝาก ขอบคุณ จารหนึ่งแล้วก็ FC ไอ้ช้างอุดร FC ผู้กองเป็กครับ FC ชาลีฉายฟาร์ม ครับ ดีใจครับดีใจครับ ขอบคุณหลายๆครับ ใส่หล่อๆขึ้นเบิ่ง
รอค่ะ
เอาปกติเด้
ปกติก็รอค่ะ ปกติไอายก็รอล่ะค่ะ
ร้อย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 
รอค่ะ
ร้อย
เสื้อสวยค่ะ
ครับ ชาลีฉายฟาร์ม ช้างอุดร อุ้ยไปนั่งอยู่นะครับ ประกวด เดือนก่อน ไปนั่งเบิ่งเพิ่นป้อนหญ้าให้ช้างอุดรมีความสุขเด้นั่ง อยู่พื้นนั่งอยู่หม่องเต็นท์นั่นน่ะหม่องที่พักเพิ่น ก็ถ้ามีโอกาส ได้พ้อกันที่กับ ช้างอุดรหรือว่า พ้อกับ กองเปกนะครับครอบครัวชาลีฉายฟาร์มครับ ดีใจครับ